สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับผม แล้วก็รีวิวนะครับ พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นอง วัดทรายขาวปีพ.ศ. 2534นะครับผม ก็มีชื่อรุ่นว่ารุ่น M16 นะครับ แล้วพิมพ์นี้เนี่ยก็ชื่อพิมพ์ว่าพิมพ์ M16 ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ผมก็ได้ ทำการนะครับเลี่ยมเงินมาให้สวยๆนะครับหนาๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเลี่ยมแบบกันน้ำนะครับ งานเลี่ยมนี่ก็เป็นงานฝีมือนะครับงานช่างทองนะครับผม นี่นะครับ สวยปิ๊งสวยปิ๊งนะครับ เงินยกซุ้มนะครับ เกือบ 2,000 นะครับนี่ที่ทำมานี่ แต่ว่าก็สวยสมราคานะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ต้องให้ค่าน้ำมันผมนะครับก็ต้องคิดว่ามันเป็น 2,000 ซะนะครับผม ขับไปขับกลับนะครับ แล้วก็ขับไป แล้วก็ขับไปรับขับไปแล้วก็ขับกลับอีกนะครับรถผมเบนซินด้วยนะครับน้ำมันแพงนะครับ ขอแล้วกันนะครับผม เลี่ยมเงินมาสวยๆ ก็พระรุ่นนี้เนี่ยออกที่วัดทรายขาวโดยตรงนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นยอดนิยมของท่านอาจารย์นองอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ รุ่น M16 นะครับผมเป็นยอดนิยมเลยนะครับเพราะว่า มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับแต่ว่าที่เด่นๆนะครับที่ดังๆเลยก็คือ เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ผู้ก่อความไม่สงบ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ระดมยิงรถขนแก๊สด้วยอาวุธปืน M16 นะครับผมแต่ว่าคนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ถังแก๊สก็ไม่ระเบิดด้วยนะครับ ผู้ที่แฝงพระรุ่นนี้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แบบปาฏิหาริย์นะครับเขาใช้คำนี้เลยนะครับในหนังสือพิมพ์เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปขอดูในหนังสือของเขานะครับที่เขาเก็บหลักฐานอะไรของเขาไว้เนี่ยคนแก่ที่เขาเล่นนะครับเขาใช้ว่าปาฏิหาริย์เลยนะครับผม คือแบบยิงเป็นร้อยนัดนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับ แล้วก็โดนถังแก๊ส ถังแก๊สก็มีแก๊สนะครับบรรจุอยู่แต่ก็ไม่ระเบิดนะครับ รุ่นนี้จึงสมัยก่อนเนี่ยก็เลยแบบ ดังเป็นพลุแตกเลยนะครับพิมพ์นี้ก็เลย เขาก็เลยเรียกว่าพิมพ์ M16 ด้วยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยแฝงพิมพ์นี้นะครับที่ว่าถูกยิงนะครับ วันนี้ก็แบบจะเป็นโซนแบบเนื้อจัดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมปรับอันนี้นิดนึงนะครับ แสงจ้ามากนะครับ วันนี้จะเป็นแบบไขว่านนะครับแล้วก็เนื้อจัดผ่าเรียบร้อยดีนะครับ ส่องจากด้านหลังก่อนบ้างนะครับอยากลองส่องนี่ พระรุ่นนี้เก๊ดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆจะต้องดูให้เนื้อจัดๆแบบนี้ เนื้อต้องให้จัดนะครับพิมพ์นี้ต้องให้ถูก เนี่ยไขว่านตรงนี้เยอะนะครับ ส่องแล้วมันมากตรงนี้ เป็นพระที่สวยงามเรียบร้อยนะครับ ฝึบ มาที่ด้านหน้าเริ่มจากบัวก่อนเอาง่ายๆก่อนนะครับ มุมๆก่อน บัวเด้ง ตรงนี้บัวคมดีนะครับ หัวเข่าสองข้าง เท้านะครับ เท้า มือประสานเรียบร้อย ตรงนี้เส้นคอชัดเลยนะครับเส้นไหปลาร้า สังคติ ไขว่านขึ้นคุมนะครับ ฟึบ ริ้วจีวร ไขขึ้นโคตรชัดเลยนะครับ ไขขึ้นคุมดี สันจมูกโด่ง ปากติดนะครับ ตาลึก หน้าตาเด้งดีนะครับองค์นี้ รุ่น M16 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับชอบนะครับองค์นี้ แล้วก็สนใจนะครับองค์นี้เนี่ย ผมเปิดราคาไว้ที่ 7,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ดูง่ายจัดเลยนะครับแบบไม่ต้องไปกังขาไม่ต้องไปเสียวนะครับกับคนอื่นนะครับ เนี่ยชัวร์ๆนะครับ แท้แบบจ๋าๆจัดๆดูง่ายๆนะครับ เลี่ยมก็สวยพระก็สวยนะครับ 7,500 บาทโทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับผม แล้วก็มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด เลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับก็ องค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542นะครับถอด นะครับพิมพ์จาก พิมพ์ปี97นะครับผม ถอดจากพิมพ์ปี97นะครับ แล้วก็ใช้เนื้อว่านเก่าปี97ด้านหลังโค้ดเงินสร้าง999องค์นะครับ กฐินปี42พิธีใหญ่มากนะครับอาจารย์หนองปลูกเสก องค์นี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าใช้แทนปี97ได้เลยนะครับราคานี้ ถูกกว่ากันมากมายนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไปที่ 9,500 บาทนะครับผมนี่นะครับ 9,500 บาทสร้างเพียง999องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งองค์นะครับที่มาเป็นเลี่ยมมาชุดนี้นะครับก็เป็นหลวงปู่ทวดอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2538นะครับรุ่นยกฉัตรฉลอง77ปีอาจารย์นองนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อนวะนะครับด้านหลังตอกโค้ด เป็นพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้ก็ ผมเปิดราคาไว้ที่ 6,500 บาทนะครับ เนื้อนวะเลี่ยมเงินสวยๆ นะครับ 6,500 บาท สนใจก็โทรนะครับ0988นะครับ541366นะครับเชษนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ